อันนี้คือเฟรนช์ฟรายไส้กรอกแดงนะ ไม่ได้กินตั้งนานแล้ว อันนี้จะ วันนี้ไม่เขย่าผง แต่เขย่าผงก็ได้ แต่อันนี้ไม่เขย่าเนาะ จะใส่กับน้ำอะไรนะ น้ำจิ้ม นึกไม่ออก น้ำจิ้มไส้กรอกลูกชิ้นอะไรพวกนี้นะ เออ นั่นแหละ ทอดกรอบๆก่อน แล้วก็โรยด้วยผักชีนะคะ อันนี้ยังไม่กรอบนะ เดี๋ยวรอกรอบก่อน อันนี้ก็เริ่มกรอบแล้วเด้อ นี่ ก็เดี๋ยวก็จะตักขึ้นแล้วนะคะ กรอบแล้ว อันนี้เราก็ตักใส่จานแล้วเด้อ แล้วก็ราดน้ำจิ้มนะคะ เดี๋ยวมาลองชิมกัน มาลองชิมกัน ไม่ได้กินตั้งหลายปีแล้วเด้อ ไม่ได้ลองทำ กรอบค่ะ กรอบ อร่อย กรอบจริง ลองไปทำกินดูนะคะ เฟรนช์ฟรายไส้กรอกแดงนะ กรอบ ขอใช้มือก็แล้วกัน อร่อย เดี๋ยวคลิปต่อไปว่าจะมาทำอาหารอะไรอีกนะ บ๊ายบายค่ะ